สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ คุณปกรณ์ศรีพันภูเจ้าของ Luxury Car Thailand Service บริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับรถหรูให้เช่า พร้อมคนขับกับบริการระดับพรีเมียม Luxury และ CEO ROCPX อู่แต่งรถสปอร์ตจากซุปเปอร์คาร์ย่านลาดพร้าว ผู้ให้บริการเกี่ยวกับการดูแลบำรุงรักษา modify รถสปอร์ตและรถซุปเปอร์คาร์ครบวงจรเต็มรูปแบบนำทัพรับรางวัลผู้บริหารและธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปี Best CEO and Business Award 2021 ไปเมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 098 554 2426 ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อปกรณ์ พันศรีภูครับ เป็นเจ้าของบริษัท Luxury Car Thailand Service ครับ เป็นบริษัททำเกี่ยวกับธุรกิจรถหรูให้เช่าพร้อมคนขับครับก็ ตอนโควิดรอบแรกครับผมเห็นว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่เดินทางแต่ว่าอาจจะอยากได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็ เป็นภาพลักษณ์ที่ดีอะครับก็เลยลองทำตรงนี้ขึ้นมาครับดีมากเลยครับช่วงแรกธุรกิจโตเร็วมากเลยครับคน จองเข้ามา เยอะมากเลยครับตอนนี้ก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ได้ทำมาถึงตอนนี้อะครับ ก็ยังอยากทำต่อให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆครับก็คงเป็นคิดว่าเป็นกำลังใจมากกว่าให้ทำงานให้ดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปครับมีครับก็คงเพิ่มจำนวนรถให้เพียงพอต่อผู้โดยสารต่อลูกค้าที่ต้องการมากขึ้น ก็พยายามขยันนะครับก็ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็เราไม่ท้อเราทำต่อไปเรื่อยๆ พัฒนาในทุกๆทางไปเรื่อยๆได้ครับติดต่อที่เบอร์โทรผมก็ได้ครับ 098-554-2426 ครับก็ขอบคุณครับที่ไว้ใจแล้วก็ใช้บริการของเรามาโดยตลอดครับก็จะตอบแทนโดยการให้บริการที่ดียิ่งๆขึ้นไปครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ